ไม่เป็นคนสวยเป็นคนสวยเป็นคนข้างในสวย
ข้าง
ข้างในสวย
ข้างนอก จัด
ข้างนอกอ่ะ
แป๊บนึงเราดูอะไรอ่ะไบร์ท
มึงเป็นอะไรวิเคราะห์อะไรอ่ะวิเคราะห์เกมอ่ะ
กำลังคิดว่านั่งตรงไหน
ไม่ใช่
อ๋อคิด
หน้าตาเหมือนคิดว่าจะทำยังไงให้สอบเอ็นติดอ่ะมันจริงจังมากกว่านั้นน่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้แค่งงเฉยๆว่านั่งไหนดี
มันแล้วดูมาดูนะว่าเขาเขาเลือกที่นั่งอ่ะให้ไกลจากพิธีกรที่สุดนะ
เออ
ใช่แล้วอยู่ใน safe zone ที่อยู่เพื่อนเขาอะ
ไม่ ไม่แล้วตรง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 ไม่ใช่แค่เลือกที่นะตรงตรงขยับหนีด้วย
เป็นไข่แดง แล้วเอาตีนขึ้นมาถูยันขา
ไม่ใช่ขยับหนี
ขาโต๊ะอะเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่เราต้องนั่งให้มันสบายสบายนี่ไง
ด้วย
สบายดีไหมอะเธอ
ถามใครเธอ
ดีครับ
ถามเจนนี่ถามเจนนี่
ถามใครก่อนหนูเหรอก็โอเค
ถามเจนนี่ถามเจนนี่สบายดีไหมพรุ่งนี้
ก็โอเค หลังจากหายแฮงไปก็เออตอนนี้ฟื้นตัวแล้ว
สบายดีไหมพวกเธอสบายดีไหม
สวัสดีครับ
ห้าคนจริงๆมารวมตัวกันทำไมอ่ะ
อันนี้เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว รออะไรไว้นึกนึกว่ายังยังไม่เริ่ม
เออแล้วก็แบบจะมีแบบสัญญาณอะไรก่อนเออ
ไม่นึกว่าชวนคุยกันขำๆเลยนะเมื่อกี้
ไม่แล้วคำถามอะรวมตัวกันทำไมอะ
ถามผิดเหรอถามผิดเหรอเอาบางคนได้อย่างไรเออ
เออ เอ อ
แต่ก็อยากถามว่าอันนี้มันรวมตัวกันทำไมอ่ะ ไม่คือคือเอาจริงๆคือแบบพวกฉันก็รู้จักพวกเธออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และอยู่เดียวๆก็ดีกันอยู่แล้วเออ
เพราะเธอก็นี่ เออเอออันนี้มันรวมกันทำไมนะ
อันนี้มันเป็นเหมือนโปรเจกต์หนึ่งครับโปรเจกต์หนึ่งที่รวมพวกเราห้าคนเนอะแล้วก็ไปทำอะไรที่ไม่เคยทำ
เออ อ่ะมารวมกันแต่เราไปทำสิ่งที่ไม่เคยทำ
ใช่
เหรอ
ก็ทุกคนอาจจะได้เห็นพวกเราเนี่ยอยู่ในละครอยู่แล้วแหละ แต่ละคนก็ไปรับบทเล่นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ไปทำภารกิจที่ที่ไม่มีสคริปต์เลย
เออเออเออ เออเออ
อืม
เหรอ
ใช่ครับ ก็ภารกิจก็จะแตกต่างกันไป
อ๋อ อย่างนั้นก็จะออกมาเป็นรูปแบบในรายการแยกไปอีกอันหนึ่งด้วยเลยรวมกันอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เขามีรายการ
ใช่ไม่
ไม่คือมีมี
ไง
ใช่มีรายการอยู่แล้ว
รายการรวมก่อนรวมก่อนหนึ่งเทปครับ แล้วก็จะมีแยก
เดี่ยวแต่ละคน
เทปเดี่ยวของแต่ละคนออกไปที่มีภารกิจของแต่ละภารกิจ
เออ
หุยแบบ insight ชีวิตจริงไม่มีสคริปต์
ของแต่ละคนไปครับ
no script เงี้ยเหรอ
ไม่มีสคริปต์ครับไม่มีสคริปต์ครับ
ใช่ก็เป็นเรียลลิตี้
ของพี่ใบไปทำของพี่ใบไปทำอะไรของพี่
เป็นให้ไปหาว่าผู้หญิงในห้าคนนี้ใครมีคุณสมบัติตามนี้
เหรอ
อารมณ์เหมือนรู้ไหมใครโสดคล้ายๆกันอย่างนั้นใช่ครับ
เหรอ แล้วทำไมเธอทำอันนี้เธอเธอไม่ถนัดถนุ่ยอันนี้เหรอ
อ่า
เขาให้เธอไปทำในสิ่งที่ไม่เคยทำทำไมทำไมถึงได้รับภารกิจนี้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เธอไม่ถนัดเรื่องผู้หญิงเหรอเธอเลยต้องไปซูมเรื่องผู้หญิงอ่ะ
ไม่ถนัด ใช่ครับ
แล้วเธอถนัดเรื่องอะไร
ถนัดเรื่องทำงาน
อ๋อทำงานได้อะไรได้แต่ว่าไม่ค่อยถนัดเรื่องผู้หญิงเท่าไหร่ก็เลยต้องไปซูมเรื่องนี้
ทำงานได้ ใช่ก็เลยต้องมาฝึกเรื่องนี้นิดนึงแต่ผมได้วิชาจากอาจารย์ผมมาเยอะไงผมก็เลยออกมาดีนิดนึงเทปนั้น
เพื่อนเห็นด้วยหรือไม่
จานจาน
น่ะ
จาน
ไปไหนมึงนั่นแหละพี่วันนี้
มึงค่ะ นั่นนั่นนั่นตรงนี้เลยค่ะ
อะไรก็กูหมดแล้วตอนนี้
หรอจริงเหรอยายใบเขาไม่ถนัดเรื่อง
หรอเออเนาะ
เออ
ไม่มันถือว่า
ถามจานเขาดีกว่าถามจานเขาดีกว่า
เออเออนาตีนาตี
คือมองคนเหรอมันคือแบบการมองคนว่าใครแบบลักษณะแบบนี้โง่เฮงอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ครับประมาณนั้น มาวิเคราะห์คนวิเคราะห์คน
มันก็เหมือนการเราไปเล่นละครแหละครับพิจารณาหรือว่าตีความก่อนตัวละครนี้เป็นยังไงตัวละครนี้เป็นยังไงสิ่งที่น้องผมไปทำครับ
อ๋อ หรือว่าพี่ใบเขาเขาไปได้พูดแบบ ผู้หญิงพลาดพลาดมาตลอดวันในชีวิตก็เลยแบบเออ
มองคนผิดมาตลอดเออคบคนผิดหรอ
ใช่อย่างเงี้ยใช่
อุ้ยก็ก็จริงอยู่นะ
อุ้ยหรอ
อันนั้นเรามาเป็นเพื่อน
ก็ตกใจตกใจเยอะไงตกใจเยอะ
ตกใจใหญ่เลยแต่ว่า
ให้ไบร์ทมองนี่
ยังไงอ่ะ
คุณอย่างเงี้ยมีคนคุณสมบัติยังไง
เออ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  เออ
เออ
อืม อืม
พรุ่งนี้ค่อยมาบอก
ไม่เป็นคนสวยเป็นคนสวยเป็นคนข้างในสวย
ข้าง
ข้างในสวย
ข้างนอก ไอ้สัตว์
ข้างนอกอ่ะอันนี้คือบอกว่า
ไม่ ข้างนอกก็สวยแต่ข้างในสวยกว่าหมายถึงว่าข้างในเป็นคนจิตใจด
อ๋ อ
เขาเรียกว่าสวยข้างใน
ีอ่าเป็นคนจิตใจ
เขาถามไอ้ไบร์ทค่ะ
ผมรู้ว่าน้องผมคิดอะไรไงพี่
เหรอ
เหมือนทุเรียนอย่างนี้เหมือนทุเรียนอย่างนี้
ใจดี
เหรอข้างนอก
ข้างในมันคือเหลืองทอง
แต่ข้างนอกครับ
ข้างนอกตะปุ่มตะป่ำ
มึงกูไม่ได้ดีใจเลยเป็นคนข้างในสวย
แล้วกว่าจะคิดไปเจอจุดที่อยากจะพูดได้อ่ะ
อืม
หนึ่งนาทีนะเมื่อกี้นะ ตี